อัปเดตหลังจากที่ใช้เซรั่มขนตา Moleculogy ของพี่อูนนะคะ มา1แท่งแล้วระยะเวลาเกือบ2เดือนค่ะ ซึ่งจะบอกว่าก่อนที่ใช้นะคะขนตานุ่นบางมากๆนะคะ แล้วก็ขนตาล่างนี่แทบไม่ค่อยมีเลยทุกคน แล้วทีนี้หลังจากที่ใช้รู้สึกว่าขนตามันแข็งแรงขึ้นมากๆนะคะ และนุ่นเป็นคนที่ไม่ค่อยมีขนตาเลยนะคะ ทุกคนขนตาจะบางมากแล้วไม่ค่อยแข็งแรงเลย แล้วก็นี้นะคะจะเป็นหลังจากที่ใช้1อาทิตย์นะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันมีความแบบ ขนตามันขึ้นมาตามรูขุมขนที่ไม่เคยมีขนตาขึ้นมาก่อน แซมๆมาเห็นปะทุกคนมันจะเล็กๆแต่ไม่ได้ชัดมากเพราะประมาณแค่อาทิตย์เดียวนะคะ และก่อนหน้าที่จะมาใช้เซรั่มขนตาของพี่อูนะคะ นุ่นเป็นคนที่อยากมีขนตายาวเพราะรู้สึกว่าขนตาคือเวลาแต่งหน้าแล้วมันสวยมากๆนะคะ แล้วนุ่นเคยไปต่อขนตานะคะ แล้วนุ่นเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ มันระคายเคืองมากๆเวลาต่อใครที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าเคยต่อขนตาบางคนนะคะ เฉพาะบางคนมันจะรู้สึกว่ามันระคายเคืองมากๆ แล้วนุ่นเป็นภูมิแพ้อะ ต่อแค่วันแรกแล้วนุ่นถอดออกเลย เพราะไม่ไหวมันเคืองตามากๆนะคะ จนแบบ พี่อูนเขารีวิวว่าพี่อูนประสบปัญหานี้เหมือนกัน นุ่นก็เลยแบบโอเคในเมื่อมีเพื่อนเจอประสบปัญหานี้แล้ว ฉันก็เลยกดมาเลยค่ะทุกคน แล้วผลลัพธ์มันคือดีเกินคาดมากๆ ขนตาก็คือขึ้นตามรูขุมขนที่ไม่เคยขึ้นเลย แล้วขนตามันแข็งแรงมาก แล้วน้องก็คือไม่แสบตาเลย เพราะทำไมถึงรู้รู้ปะ เพราะเวลาเซรั่มขนตา มันเข้าตาเวลานุ่นปัดๆอ่ะ คือไม่แสบเลยทุกคน แล้วก็ขนตาที่รู้ว่ามันแข็งแรงเพราะว่าอะไร เวลามันร่วงอ่ะทุกคน ขนตามันจะเป็นอะไรที่แบบ เวลามันเข้าตาแล้วมันจะเจ็บใช่ปะทุกคน แต่อันนี้มันแบบ ขนตามันแข็งมากจนแบบมันทิ่มตาจนแบบเจ็บจริงๆทุกคน ตอนมันร่วงนะ ฉันก็เลยแบบ ขนตาคือแข็งแรงจริงแล้วแบบเส้นมันแบบมีความแข็งแรงอ่ะ ฉันประทับใจ แล้วก็คิดว่าถ้าใช้อีกมันก็คงเป็นแพรต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคน คือชอบมากขนตาเป็นแพรสุด